คำชี้แจงจากกรมการขนส่งทางบกนะคะ เรื่องของการเรียกทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายของผู้ถือใบขับขี่แบบตลอดชีพ โดยระบุว่าเป็นเพียงแนวคิดค่ะ และก็ย้ำด้วยว่าจะมีการพิจารณาอย่างรอบด้านที่สุดค่ะ หลังกรมการขนส่งทางบกมีแนวคิดจะเรียกผู้ถือใบขออนุญาตขับรถหรือใบขับขี่แบบตลอดชีพ มาทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายใหม่ จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างนะคะ โดยเฉพาะในสื่อสังคมออนไลน์ล่าสุดค่ะนายจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
ครับในเรื่องของมาตรการโควิด เข้มข้นนะครับแล้วก็การ
ย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเพียงแนวคิดที่ต้องการยกระดับความปลอดภัยในการขับขี่ของประชาชนและผู้ใช้รถใช้ถนน
ตรวจคัดกรองเรื่องของ อุณหภูมินะครับเรื่องของเจลล้างมือแล้วก็เรื่องของ การ
เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผู้ได้รับใบอนุญาตขับรถมีความพร้อมเพียงพอค่ะโดยล่าสุดนะคะมีแนวคิดที่จะเปลี่ยนใบขับขี่ตลอดชีพจากแบบกระดาษมาเป็นแบบสมาร์ทการ์ดเพื่อจัดทำฐานข้อมูลผู้ถือใบขับขี่ให้มีความสมบูรณ์และก็เป็นปัจจุบันมากขึ้น เพราะผู้ถือใบขับขี่ตลอดชีพส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ และอยู่ในฐานข้อมูลระบบเดิมค่ะ เบื้องต้นที่ดำเนินการแล้วก็คือการเพิ่มเนื้อหาการอบรมผู้ขอใบขับขี่ ให้ทราบถึงลักษณะและสภาวะการใช้รถของผู้สูงอายุ เพื่อให้เกิดทัศนคติที่ดีในการใช้รถร่วมกันระหว่างวัยที่แตกต่างกัน และกำลังเร่งยกระดับมาตรฐานการออกใบขับขี่ใน 7 มิตินะคะ อย่างเช่น มิติที่ 1 ให้ความสำคัญกับการกำหนดสภาวะของโรคที่เป็นอุปสรรคต่อการขับรถ มิติที่ 2 การประเมินสภาวะร่างกายที่มีผลต่อการขับรถโดยร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข และแพทยสภาเป็นต้นค่ะ